ในภาวะไวรัสโควิดครองเมือง การแพทย์ เวชภัณฑ์และยา ถือเป็นสิ่งจำเป็นอันดับหนึ่งของการรักษา ภาพรวมอุตสาหกรรมยาและเวชภัณฑ์ในประเทศไทย นับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมปี 63 ขยายตัว 7.5% หรือมูลค่า 5.7 พันล้านบาท ทำให้ความต้องการยาประเภทแก้ไข้ แก้ปวด แก้อักเสบ อาหารเสริมวิตามิน และตลาดยาสมุนไพรอย่างฟ้าทลายโจร เติบโตเพิ่มขึ้นกว่า 4%
ช่วงประเทศเกิดวิกฤตเนี่ยครับพอร์ตยากลับนิ่ง โตนิ่งๆ ไม่ตกไม่มีปัญหาซึ่งช่วงโควิดเนี่ยเราสามารถ balance พอร์ตได้ค่อนข้างดี ยอดขายไม่ตกแต่เหนื่อย ครับยอมรับว่าเลยว่าเหนื่อยขึ้นวิตามินซียอดขายเพิ่มขึ้น 10 เท่า นะครับอย่างตัวเห็ดหลินจือยอดขายก็ดีขึ้น เพราะคนเชื่อว่านะครับมันจะช่วยได้และมีงานวิจัยว่าช่วยได้ พอคนมองว่าเอ้ยร่างกายต้องแข็งแรงเพิ่ม immune ก็เลย ทานอาหารเสริมเข้าไปนะครับส่วนพอร์ตยานี่ยืนพื้นอยู่แล้ว พอร์ตยาแทบจะไม่กระทบเลย อาจจะมีกระทบนิดหน่อยเนื่องจากช่วงปิดเมือง คนไม่เข้าไปซื้อตามร้านขายยา แต่กลับได้การชดเชยจาก Modern Trade คือร้านขายยาที่อยู่ตามห้างยอดไม่ตก คือ balance นี่เท่าๆกันนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตตัวแอลกอฮอล์กับพวกพอร์ตกลุ่มเครื่องมือแพทย์ ที่อยู่ดีพลิกขึ้นมานะครับกับฟ้าทลายโจร ซึ่งช่วงโควิดนี่พลิกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ปรับตัวได้เร็ว พอกฎหมายออกเสร็จปุ๊บ เราก็ผมมาตั้งทีมเลย ตั้งทีมภัยพิบัติขึ้นมาเป็น war room เพื่อจะรีบ launch product ตัวนี้ให้สินค้าไม่ขาดตลาด ที่เราพยายามส่งเสริมคือส่งเสริมร่างกายให้แข็งแรง เพราะฉะนั้นตำรับที่ไทยเราใช้อะครับเราสามารถใช้ตำรับแพทย์แผนโบราณได้แพทย์แผนไทยก็คือตำรับยาแก้ไข้ยาแก้ร้อนใน นะครับและตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลูกค้าหลักๆ ผมอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ CLMV
แนวคิด Sharing Economy หรือเทรนด์เศรษฐกิจแบ่งปัน ที่กำลังเป็นกระแสในสังคมธุรกิจทั่วโลก ทำให้โรงงานเภสัชอุตสาหกรรม เจเอสพี เห็นหนทางการปรับตัวเข้าสู่ New Normal และช่วยเหลือผู้ประกอบการรายเล็กไม่ต้องปิดโรงงานยาชั่วคราวในภาวะโควิดเป็นพิษ ด้วยแนวคิดการใช้โรงงานการผลิตร่วมกัน ด้วยเทคโนโลยีในห้องแลบที่ได้มาตรฐานระดับสากล การวิจัยผลิตภัณฑ์ที่สะดวกรวดเร็ว ประหยัดต้นทุน พร้อมมีออเดอร์ส่งลูกค้าโดยไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายเดินการผลิตเอง
ผมมองวิเคราะห์ภาพธุรกิจนะครับ ก็คือมีธุรกิจหลายอันที่ปิดตัว มีธุรกิจหลายอันที่ไม่สามารถปรับตัวได้ แล้วมีธุรกิจหลายธุรกิจนะครับที่ไม่มี economy of scale อ่ะคือจำนวนออเดอร์ไม่พอที่จะเลี้ยงโรงงาน เพราะนั้นน่ะโรงงานไซส์กลางไซส์เล็กอ่ะ เราสามารถ backup การผลิตให้ได้นะ ก็ถ้าคุณมีออเดอร์อยู่แล้วคุณไม่สามารถ run โรงงานได้หรือไม่คุ้มอ่ะส่งมาให้เราทำก็ได้ เราสามารถ OEM ให้ได้ หรือว่าสามารถย้ายทะเบียนของคุณนะครับ ทะเบียนยาอาหารเสริมมาทำที่เราได้ แล้วคุณก็โฟกัสในการทำการตลาดทำแบรนด์ไป ซึ่งโรงงานก็เป็น sharing economy ได้เหมือนกัน เรามีเรื่องเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องเนี่ยครับ เราสามารถขยายวงได้ เราสามารถขยายให้ SME รายย่อย หรือว่าผู้ที่ run โรงงานไม่คุ้มทุน หรือว่าผู้ประกอบการรายใหม่ เราพยายามเพิ่มอัตราความสำเร็จของเขา แล้วก็ co กับธรรมศาสตร์ co กับสสว co กับหน่วยงานภาครัฐนะครับ co กับแบงค์ด้วย เพื่อ incubate หรือบ่มเพาะกลุ่มนี้ครับให้ success ได้มากขึ้นเทคโนโลยีมันช่วยได้มากเลยคือ ผู้ประกอบการรายย่อยสามารถ test ตลาดได้ ไม่จำเป็นต้องมีผลิตภัณฑ์ลงทุนเป็นแสนแสนล้านล้าน คุณมีแค่คอนเซปต์คุณสามารถ test ตลาดด้วยออนไลน์ก็ได้ ซึ่ง test ตลาดจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าปิดจุดเสี่ยงของผู้ประกอบการรายใหม่ได้ครับ
เทรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในปัจจุบันเป็นที่นิยมกันมากค่ะ ทำให้ผู้ประกอบการหลายรายอยากมีธุรกิจอาหารเสริมเป็นของตัวเอง แต่กระแสก็มาเร็วไปเร็ว การศึกษาธุรกิจในเชิงลึก คือสิ่งที่ควรคำนึงเสมอ โรงงานเภสัชอุตสาหกรรม เจเอสพี เริ่มแนวคิดฝึกอบรมสำหรับผู้ประกอบการใหม่ ให้ได้เรียนรู้ทุกขั้นตอน เพื่อปิดจุดเสี่ยงและสร้างการเติบโตได้ในอนาคต
คือผมทำธุรกิจผมก็มีช่วงล้มลุกคลุกคลานช่วง growth เราก็ไม่อยากให้ผู้ประกอบการหรือผู้ค้าครับล้มลุกคลุกคลานเหมือนเรา แล้วมาบ่มเพาะก่อนว่าคุณต้องการทำธุรกิจอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่า คุณมีความพร้อมจริงหรือเปล่า เรามาลองตลาดกัน แล้วผมก็เชิญห้างเชิญ Modern Trade ครับเชิญร้านที่อยู่ในสนามบิน เข้ามาช่วยฟังผู้ประกอบการ pitching ด้วย แล้วก็เลือกสินค้าเพื่อเข้าไปลองทดลองวางขายด้วย ผมมองว่าถ้าผู้ประกอบการสามารถปรับตัวทัน นะครับ ทุกคนเจอวิกฤตพร้อมกัน แต่มันมีบางคนทรุด บางคนไม่ทรุด บางคนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสปรับตัวได้ โดยรวม quarter 1ยอดขายผมโตนะ quarter 2ยอดขายผมก็โต นะครับ แต่โตเพราะว่าผลิตภัณฑ์เราสามารถตอบโจทย์ตลาด เราผลิตภัณฑ์เราสามารถช่วยเหลือให้คนมีสุขภาพที่ดีได้ ยอดขายแล้วก็เติบโต แล้วผมมองว่าถ้าจับเทรนด์ได้ ถ้าใช้เทคโนโลยีได้ ถ้า มองให้ถูกอะครับ มันสามารถโตได้
ยุค New Normal การ Sharing Economy ถือเป็นกระแสการเปลี่ยนแปลงสำคัญของโลกที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ การปรับตัวรูปแบบธุรกิจเพื่อก้าวตามให้ทันกับกระแสโลก จะช่วยให้เราสามารถเข้าใจระบบเศรษฐกิจที่กำลังจะเปลี่ยนไปได้มากขึ้นค่ะ